นะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะของหลวงพ่อรักอนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนา นะผมพูดไปเมื่อช่วงนะช่วงเช้านะครับช่วงเช้าเรื่องที่ นะเรื่องของหลวงพ่อรักนะก็มีความคุ้นเคยกันดีนะครับหลวงพ่อรักอนาลโยเนี่ยนะแต่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะเรื่องประวัติอะไรยังไงนะครับหลวงพ่อรัก นะ มุทิตาอายุวัฒนมงคลสี่สิบเก้าปีนะครับหลวงพ่อรักอนาลโยเกจิดังวัดสุทธาวาสวิปัสสนา เจาะประวัติชอบเขียนอักขระขอม นะท่านชอบเขียนอักขระขอมนะครับนะ ก็ ร่วมนะร่วมแสดงมุทิตาสักการะเนื่องในในวันคล้ายวันเกิดพระภาวนาธรรมาภิรักษ์หรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อรักอนาลโยพระเถระผู้สร้างพุทธมณฑลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศึกษาสรรพวิชาจากพระเกจิอาจารย์ดังทั่วสารทิศ ปัจจุบันสิริอายุ สี่สิบเก้า ปีพรรษา ยี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสุทธาวาสวิปัสสนาอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะท่านยังรั้งตำแหน่งเจ้าคณะตำบลลาดบัวหลวงด้วยนะครับ นะทีมข่าวหนังสือพิมพ์ Kampeenews เนี่ยนะครับก็ร่วมแสดงมุทิตาสักการะ ในวันมงคลวันนี้ มาดูกันหน่อยนะครับนะหลายคนอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของท่านเหมือนกันว่าท่านเป็นคนที่ไหนอย่างไรนะครับหลวงพ่อรักท่านเกิดในสกุลจูนิยมนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ที่บ้านหมู่สี่ตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะแสดงว่าท่านเป็นคนแปดริ้วนะครับบิดามารดาชื่อนายสำราญและนางนวลจูนิยม ในช่วงวัยเด็กได้รับการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนจากบิดามารดาและญาติมิตรมีสุขภาพแข็งแรงและชอบเข้าวัดทำบุญโดยจะไปกับยายทุกวันพระ รวมทั้งยังมีอุปนิสัยชอบพูดคุยกับพระเณร ชอบศึกษา เขียนนะเขียนอักขระขอมและเลขยันต์ต่างๆนะครับโดยได้รับการศึกษาจากโรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์อำเภอ บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการสำเร็จการศึกษามัธยมปีที่สาม นะเห็นไหมฮะท่านเรียนที่นี่เนี่ยนะครับก็มีชื่อหลวงพ่อปานนะครับนะหลวงพ่อปานนะนี่ อายุสิบเก้าปีนะครับบรรพชาที่วัดแจ่มราชศรัทธาธรรมอยู่ที่สมุทรปราการมีหลวงพ่อสะอาดศิษย์สายหลวงพ่อปานวัดบางเฮียเป็นพระอุปัชฌาย์ปฏิบัติรับใช้หลวงพ่อสะอาดและศึกษาธรรมต่างๆต่อมาได้ลาสิกขาช่วยครอบครัวประกอบอาชีพฮะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดหลักชัย อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระครูสิริธรรมทัตหรือหลวงพ่อสุมิตร เจ้าวาดวัดหลักชัยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูโคสิทธิวิหารคุณวัดตรีนะวัดตรีพาราสีมาเขตเป็นพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็พระครูเกษมปทุมรักวัด ราชปทุมคงคารามเป็นพระอนุสาสนาจารย์ ได้รับฉายา อนารโย หมายถึงผู้ไม่มีอาลัย อาลัยนั้นนะครับไม่ใช่อะไรนะครับนะอาลัยนะฮะ อยู่จำพรรษาที่วัดหลักชัยอุปถากรับใช้พระอุปัชฌาย์จนกระทั่งท่านมรณภาพ ซึ่งระหว่างนั้นได้ศึกษาพระปริยัติธรรมปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐานสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรีโท เอกตามลำดับที่สำนักเรียนคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลำดับการปกครองคณะสงฆ์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นเจ้าวาดวัดสุทธาวาสวิปัสสนา ผลงานปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พัฒนาวัดให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมสอนกรรมฐานแล้วก็ได้รับแต่งตั้งจากมหาเถรสมาคมให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่สิบสามพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองได้รับพิจารณาแต่งตั้งให้เป็นประธาน จัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับปัจจุบันหลวงพ่อลักษณ์มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธาจากวัดปฏิบัติและความตั้งใจคือเป็นประธานจัดสร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเป็นครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานด้วยนะครับสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่สิบสามกล่าวได้ว่าเป็นพระทั้ง พระปฏิบัติ พระนักพัฒนา แล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดัง นะผมพูดถึงหลวงพ่อรักษ์อนาลโย นะท่านเป็นเจ้าคุณนะครับพระภาวนาธรรมาภิรักษ์หรือเจ้าคุณรักษ์นะครับนะนี่นะก็พูดถึงพระเกจิอาจารย์นะท่าน นะท่านเกิดวันนี้ฮะ นะก็ร่วมแสดงมุทิตาสักการะ นะปกติเนี่ยนะครับผมก็มีความคุ้นเคยนะคุ้นเคยกับหลวงพ่อรักษ์มาหลายปีนะครับนะตั้งแต่วัดท่านยังเริ่มนะยังเริ่มทำแล้วก็นะท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ที่มีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างมากทีเดียว นะสมัยนะก่อนหน้านั้นท่านรู้ไหมว่าทางไปวัดเนี่ยลำบากมาก แต่ว่า นะที่ตรงนั้นนะเป็นที่ราบลุ่มนะครับอุ้มน้ำนะครับนะเป็นท้องไร่ท้องนาเนี่ยฮะ นะพอฤดูน้ำมาเนี่ยท่วมหมดอ่ะ เว้นเฉพาะที่วัดนะน้ำไม่ท่วมแปลกไหมนะที่อื่นเนี่ยท่วมหมดแต่วัดเนี่ยน้ำไม่ท่วมเหมือนเว้นที่ไว้สำหรับช่วยสงเคราะห์ญาติโยมนะฮะ เพราะว่าเวลาที่ถ้าน้ำท่วมพื้นที่หมดเนี่ยเวลาที่จะเอาของไปสนุกสงเคราะห์ญาติโยมมันลำบากนะแต่นี่นะวัดไม่ท่วมฮะเวลาของเข้าไปก็สามารถจะสงเคราะห์ญาติโยมที่เดือดร้อนได้นะครับนะก็วัด สุทธาวาสวิปัสสนาเวลามีงานพิธีอะไรต่างๆนะครับคนจะคลาคล่ำนะโบสถ์สวยมาก นะโบสถ์ที่นี่สวยมากนะครับมาดูนะหลวงพ่อรักหน่อยรูปนี้ นะรูปนี้เนี่ยตอนสมัยท่านนะยังหนุ่มๆนะหนุ่มมากนะฮะดูฮะผอมนะผอมนะดูนะคอยาวเลยนะครับนี่ฮะสมัยท่านนะหนุ่มๆนะหนุ่มๆนะขลังไม่ขลังอยู่ที่จิตอมตะวาจาหลวงพ่อรักนะครับนะนี่รูปแรกอันนี้นะพอตอนหลังๆเนี่ยรูปนี้ นะท่านเป็นเจ้าคุณแล้วนะฮะ รูปนี้เป็นเจ้าคุณแล้วท่านก็นะ มีมีน้ำมีเนื้อขึ้นมาหน่อยนะครับนะนี่ฮะ รูปนี้แล้วก็มานะรูปนี้นะก็เกือบล่าสุดแล้วล่ะนะเกือบล่าสุดแล้ว นะคือคือหลวงพ่อหลวงพ่อรักเนี่ยนะท่านมี ท่านมีโรคนะประจำตัวท่านอยู่นะครับนะท่านอยู่ๆท่านก็นะคือคือท่านท่านจะนะอ้วนขึ้นมานะฮะนะอ้วนขึ้นมานะครับก็เป็นจากการที่นะไปต้องนะไปหาหมอนะรักษานะครับรักษาแล้วก็มีการนะมีการให้น้ำเกลือด้วยอะไรด้วยพอตอนหลังมาท่านก็จะนะจะมีน้ำมีเนื้อขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อก่อนท่านจะผอมนะท่านจะผอมนะครับนะเมื่อท่านไปโรงพยาบาลไปนะรักษา อาการอาพาธนะพอระยะหลังมาท่านก็มีน้ำมีเนื้อขึ้นมาหน่อยนะครับนะหลวงพ่อรักก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ดูแลนะดูแลช่วยดูแลสุขภาพท่านเพราะว่าท่านก็มีนะมีโรคประจำตัวท่านอยู่เหมือนกันนะครับนะหลวงพ่อรักอนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับนะวันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยนะฮะคุณแดงได้ได้ไปดูนะฮะพระขุนแผนนะซึ่งมีกำลังจะมี นะเข้าพิธีนั้นก็ต้องเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับเป็นพระขุนแผนพรายนางครวญของหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปี่ค้อง อยู่ที่สระแก้ว วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมได้เห็นเนื้อหามวลสารได้เห็นพิมพ์ทรงองค์พระ พรายนางครวญสวยฮะ สวยมาก นั้นใครที่พลาดโอกาสการสั่งจองเนี่ยน่าเสียดายจริงๆนะครับรุ่นนี้พรายนางครวญเป็นพระขุนแผน แล้วจำนวนจัดสร้างน้อยมากฮะ น้อยมากห้าสิบลัง ห้าสิบลังนะลังละหนึ่งร้อยเท่ากับ ห้าพัน องค์เท่านั้น นะ ห้าพัน องค์เนี่ยในส่วนของพระจริงๆ ห้าพัน องค์เนี่ยถือว่าน้อยมากครับเจนณรงค์อยากไปอาบน้ำมนต์กับหลวงปู่บุญเหลือทำยังไงครับอาจารย์ ท่านไม่อาบให้วันพุธวันเดียว วันอื่นติดต่อไปได้นะครับนะหรือท่านจะไปเลยเนี่ยท่านก็นะท่านก็ไม่มีแต่ผมบอกให้อย่างนี้นะครับ ผมบอกอย่างนี้ว่าท่านไปดูลาดเราก่อนดีไหม อย่าเพิ่งไปแล้วก็อาบเลยอ่ะนะท่านไปคุยก่อน นะไปคุยกับหลวงปู่ก่อนนะไปแล้วก็ไปกราบท่านคุยกับท่านก่อนนะตั้ง จี พี เอส ไปเลยนะครับขึ้นมอเตอร์เวย์ไปนะมอเตอร์เวย์ไปตั้ง จี พี เอส ไปนะครับสระแก้วนะตั้งไปนะหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปี่ค้อง นะวัดโคกปี่ค้องจะขึ้นเลยนะแล้วหาไม่ยากหรอกนะไปวัดโคกปี่ค้องนะพอไปถึงเนี่ยท่านก็ถามว่านะหลวงปู่อยู่ไหมนะครับถ้าอยู่ท่านก็นะลองสอบถามท่านดูนะครับว่านะปกติเนี่ยนะครับปกติตอนนี้ก็มีคนไปแจ้งความประสงค์อาบน้ำมนต์กับท่านเยอะเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยว่างนะนั้นท่านไปดูก่อนแล้วกันไปดูไปคุยก่อนก่อนอาบนั้นผมว่านะจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยใจร้อนนะ ใจร้อน มันต้องมันต้องเราต้องประทับใจก่อนนะ อย่างไปหาเกจิเนี่ยแล้วท่านรู้ว่าอาจจะได้ฟังมาโอ้ท่านอาบอาบน้ำมนต์เก่งท่านเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้นะฮะ ท่านต้องไปสัมผัสด้วยตัวท่านเองก่อนนะครับ นะไปถึงเนี่ยก็ไปดูแล้วก็ไปฟังท่านคุยนะแล้วก็ท่านให้ศีลให้พรหรืออะไรพอเราศรัทธาเรารักเราชอบเนี่ยแล้วค่อยนะสอบถามท่านว่านะดวงอย่างนี้อะไรอย่างนี้เนี่ยจะอาบน้ำมนต์ดีไหมอาบเมื่อไหร่อะไรยังไงผมว่าจะได้นะแต่ถ้าท่านคิดว่าไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวไปอาบเลยดีกว่านะผมบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็เร็วเกินไปอะนะท่านรู้ไหมว่าผมมาไปอาบนะ ผมไปอาบนะแต่ว่าผมเนี่ยรู้ว่าท่านอาบน้ำมนต์เนี่ยนะทุกคนไปอาบหมดผมไม่อาบคนเดียวนะ ในกวนเนี่ยก็มีนะที่ไปกันนะมีคุณแดงกับผมไม่ได้อาบ นะรดน้ำมนต์เฉยๆแต่เดี๋ยวเนี่ยคุณแดงจะไปอาบเนี่ยหลังจากเนี่ยเดี๋ยวคุณแดงจะไปอาบ คือคือผมบอกว่าเราเนี่ยนะ เวลาที่จะไปหาเกจิหรือไปอะไรเราต้องเกิดความ นะความศรัทธาก่อน ผมผมถึงบอกว่าผมเอารายการเนี่ยมานำเสนอกับท่านนะ ให้ท่านได้ยินเสียงเกจิให้ท่านได้เห็นภาพให้ท่านได้อะไรเงี้ยถ้าท่านไม่มีโอกาสไปแต่พอท่านได้เห็นเนี่ยท่านจะรู้ว่าโอ้องค์นี้พูดดีนะนะองค์นี้นะท่านเมตตานะได้เห็นนะอากัปกิริยาได้เห็นการพูดจาของท่านบางคนผมจะเล่าให้ฟัง บางคนเนี่ยก็ดูจากสื่อนี่แหละนะฟังจากสื่อสมัยเมื่อก่อนฟังนะสมัยเมื่อก่อนได้แต่อ่านนะอ่านตัวที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนว่านะพระองค์นี้เมตตานะไปหาแล้วนะมีความสุขไปนั่งคุยกับท่านแล้วก็ได้ความรู้มากมายแต่ปรากฏว่าพอไปจริงๆอ่ะ ไปจริงๆมันไม่เป็นแบบที่เขาเล่าอ่ะมันไม่เป็นแบบที่เขาเขียนน่ะพอไปปุ๊บเนี่ย นะบางองค์นะ บางองค์บอกว่าไม่ว่าง นะติดกิจนิมนต์ไม่ว่างทั้งๆที่ท่านก็อยู่นะนะท่านก็บอกว่าท่านไม่ว่างนะเดี๋ยวค่อยมาวันหลังวันนี้งานเยอะนะวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ พอท่านไปแล้วเนี่ย แล้วพอไปเจอนะท่านสะสมพระไว้เต็มเลยอ่ะนะสะสมรุ่นนู้นรุ่นนี้ลั่นนะโอ้ชอบสะสมไว้เต็มพอไปไปเจอนะอากัปกิริยาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านมีความรู้สึกว่า นะท่านมีความรู้สึกว่า โอ้โห นะเสียความรู้สึก แล้วพอเสียความรู้สึกไอ้พระที่ท่านเก็บไว้อ่ะ มันก็มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยนะใจก็ไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่แล้วเพราะเสียความรู้สึกอ่ะ แล้วยิ่งไปโดนโดนสิ่งที่ทำให้กระเทือนหัวใจด้วยนะอยากจะนะอยากจะโละทิ้งทั้งหมดเลย นั้นเนี่ยผมบอกว่าท่านฟังผมก่อนบอกแล้วนะการที่จะไปหาหลวงปู่นะหลวงนะไปไปอาบน้ำมนต์นะท่านไปไปสัมผัสดูก่อนนะนั่นผมว่าถ้าท่านไปแล้วท่านชอบแน่ แล้วดีขึ้นจริงๆนะ ไปอาบน้ำมนต์กับหลวงปู่บุญเหลือเนี่ย ดีขึ้นจริงๆผมจะบอกให้ นะดีขึ้นแล้วก็ดูผมสินะท่านเห็นไหมท่านดูอ่ะมาหลายคนบอกว่าโอ้โห นะเคยดูเคยดูในจอทำไมทำไมอาจารย์แก่แก่นะดูแล้วแก่มากเลยนะแต่พอไปดูตัวจริงบอกว่าไม่แก่เลยนะ นะไม่แก่เหมือนในจอคือทำไมไม่แก่รู้ไหม นะที่ท่านเห็นไม่แก่เนี่ยพึ่งเนี่ยพึ่งหลังจากไปอาบน้ำมนต์มาเนี่ยมันจิตใจมันดีไงพอจิตใจดีแล้วมันผ่องใสไงนะมันจะมีความผ่องขึ้นมาหน่อยอะนะมันก็ไม่ถึงกับว่ามันมันหมองนะเพราะว่าที่แล้วมามันหมองไงนะหน้าจะค้ำหน้าจะดำนะผมว่ามันโดนนะคือคือคือผมคิดไปเองนะ บางทีเราก็โดนโดนของโดนอะไรมาด้วยนะคือไปผ่านนะ คือไปผ่านในจุดนะเพราะเราทำเรื่องพระไงเราไปวัดวารามต่างๆบางทีเราไปอยู่ในจุดที่เขานะเขาเคยมีอาถรรพ์เคยมีศพมีอะไรที่เราไปเดินผ่านวัดต่างๆบางทีเราไม่ได้ขออนุญาตเขานะนะไม่ได้ขออนุญาตไปเดินผ่านไปอะไรแบบเนี้ย นะแล้วมันก็อาจจะฝังเขาบอกว่ามันมีฝังอยู่ในตัวเนี่ยนะมีฝังอันเนี้ยนะใช้วิ วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะเดี๋ยวจะหาว่ามางมงายนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะคือคือมันเป็นมันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งก็เหมือนเหมือนตัวเราเนี่ย นะตัวเราเป็นเครื่องคอมเครื่องหนึ่งนะ นะเครื่องคอมเครื่องหนึ่งถ้ามันใช้ไปนานๆเครื่องมันเต็มใช่ไหมเราก็ต้องเราก็ต้องเซตใหม่นะ ต้องล้างเครื่องใหม่แล้วก็นะให้เครื่องมันสะอาดความจำมันจะดีมันก็เหมือนกันกับเราอะชีวิตเราอะ การอาบน้ำมนต์เนี่ยกับการพรมน้ำมนต์ไม่เหมือนกันนะ นะมันเหมือนกับไอ้ไอ้พวกคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งไม่ดีเนี่ยเวลาที่มันอยู่กับร่างกายเราเนี่ยมันอยู่แล้วมันเกาะ นะมันเกาะอยู่เราพรมน้ำมนต์มันก็ไม่ออกนะมันก็ยังเกาะอยู่นะแต่ถ้าเราอาบ นะเราอาบเนี่ยมันก็จะล้างแล้วออกไปเลยนะ หลวงปู่บุญเหลือบอกว่านะบอกว่าเวลาที่ท่านทำน้ำมนต์ให้หลวงปู่บุญเหลือทำอย่างนี้นะฮะท่านทำน้ำมนต์ให้ผมนะท่านเอาถังมานะครับแล้วเอาน้ำมาใส่ในถังนะครับนะแล้วก็มานะมาทำนะทำน้ำมนต์ก่อนหยดเทียนทำน้ำมนต์ก่อนนะฮะท่องคาถาลงไปนะแล้วก็ทำน้ำมนต์เสร็จแล้วท่านถึงจะมาอาบให้นะฮะ แล้วการมาอาบเนี่ยท่านบอกให้ยืดขาออกไปนะฮะนะยืดขาออกไปนะครับ แล้วก็อย่าให้ใครมายืนอยู่ตรงขาออกนะครับนะที่ขายื่นออกไปเนี่ยเพราะว่าพอล้างออกไปปุ๊บเนี่ยนะสิ่งไม่ดีมันจะออกไปตามนะตามจากหัวลงไปแล้วออกขาฮะมันจะไปตรงแบบเนี้ยท่านเลยบอกว่าไม่มีอย่าให้ใครไปยืนตรงนั้นนะให้ออกไปแบบนี้เลย นะพอออกเสร็จแล้วเนี่ยพออาบน้ำเสร็จออกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเท่ากับว่าเราสะอาดแล้วฮะพอสะอาดแล้วหลวงปู่บุญเหลือก็จะมาผูก นะจะมาผูกเนี่ยได้สายสิญจน์ให้อีกนะก็คือการนะการกันและทีเนี้ยนะพอผูกได้สายสิญจน์ก็คือการกันและพอร่างกายเราสะอาดแล้วเนี่ยนะพอสะอาดแล้วก็ผูก นะเพื่อไม่ให้มันกลับย้อนเข้ามาหรือว่ากันสำหรับที่เราจะไปที่อื่นท่านก็ผูกให้นะนี่ท่านผูกให้ผม เห็นไหม ท่านทำแบบนะท่านทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนน่ะ แล้วทำแบบเป็นระบบอ่ะ ไม่ใช่ว่านะไม่ใช่ว่าคิดจะทำก็ทำฮะไม่คิดว่าใครอยากจะอาบก็ก็มาแล้วอาบแล้วก็ทำแบบนะขอไปที ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วทำบุญกับท่านเนี่ย บางคนว่าโอ้ยอาบน้ำนะท่านทำให้นานขนาดนี้ทำแบบนี้เนี่ยน่าจะหลายเงินนะนะดูดวงบางคนเนี่ยไปดูกับหมอนะดูดวงเนี่ย บางคนเสีย สามพัน ห้าพัน นะ สามพัน ห้าพัน นะครับแต่ว่าไปหาหลวงปู่บุญเหลือเนี่ยอาบน้ำมนต์เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะเป็นค่าครูฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นค่าครูผมก็ไปอาบนะแล้วผมก็สบายฮะ นะการงานอะไรดีขึ้นนะดีขึ้นแบบนะขนาดว่า YouTube อ่ะผมไม่ได้ไม่ได้โล่มานะ ผมกะว่า YouTube ผมนะ ผมกะว่าหน้าปีหน้าน่ะน่าจะถึงแสน นะปีหน้านะแต่อยู่ๆเพราะหลังจากอาบน้ำมนต์มานะฮะ คนเข้าพวดพวดถึงแสนเลยฮะยังไม่ถึงยังไม่ถึงปลายปีเลยแล้วก็ทาง YouTube ติดต่อมาบอกว่า ให้รับโล่โล่เงิน นะดูสิพออาบน้ำมนต์มาเสร็จได้รับโล่เลยอ่ะ นะผมมีความรู้สึกว่าเออมันจังหวะนะจังหวะหรือว่าเออมันมันมันเริ่มดีขึ้นแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับนั่นผมมีความรู้สึกว่าเรื่องหน้าที่การงานเรื่องอะไรมันดีขึ้นนะนะ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านคิดแบบผมหรือเปล่านะ นะถ้าท่านคิดแบบผมท่านลองไปอาบดูผมผมไม่อยากให้ท่านลองนะผมอยากให้ท่านศรัทธาจริงๆแล้วไปอาบดูฮะ แล้วท่านจะตอบผมว่าตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเลยสำหรับคนที่ที่มีความทุกข์ที่มีอะไรอยู่นะลองนะไปดูนะหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปี่ค้อง อยู่ที่ นะอยู่ที่สระแก้วฮะ หลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปี่ค้องสระแก้วครับ